เป็นเวลากว่า 30 ปีมาแล้วนะคะ ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานชีวิตใหม่ ให้กับราษฎรชาวไทยภูเขา 7 ชนเผ่าแห่งตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ ไม่ต้องอพยพเร่ร่อน มีที่ทำกินเป็นหลักแหล่ง ด้วยพระวิสัยทัศน์อันกว้างไกลพลิกฟื้นผืนดินแห่งนี้จากแดนฝิ่นสู่ถิ่นกาแฟ
ปลูกกาแฟนี่ได้ป่ากลับคืนมานะครับ นี่คือสิ่งที่พระองค์ท่านคิดไว้อะ แต่ก่อนเราไม่รู้อะแต่วันนี้เราปฏิบัติปุ๊บเรารู้ว่าอ๋อสิ่งที่ท่านคิดเนี่ยมันไม่ได้ อาจจะไม่สำเร็จในวันนั้นนะฮะแต่วันนี้ประมาณเอาของดอยช้างเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ประมาณตั้ง30 กว่าปีฮะกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นะ
ตรงนี้ก็คือเป็นที่ทุกคนมาดอยช้างนี่ต้องแวะ
นี่ตัวนี้ก็คือจะเป็นอาคารที่เราจะให้ เนี่ยมีแขกมาแล้วเขาก็มาทานกาแฟอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้ก็อาคารที่เรียนรู้
ค่ะ
ไอ้นู้นไอ้ที่นี้ก็คือจะมีรี่อันนั้นก็จะมีโรงคั่วอีก
คือครบวงจรหมดเลย
ครบเลยครับแพ็คที่นี่ทำทุกอย่างสีกาแฟทุกอย่างครบเลย
แต่สิ่งที่น่าชื่นใจอย่างคุณบอกมัน
เราจะต้องการประกาศว่าเอ้นี่นะเราทำได้นะเราต้องภูมิใจในสิ่งที่เรามี
ธงอันนี้
เราอยากจะให้รู้ว่าคือนี่คือสิ่งที่เราทำได้ขอให้มีความตั้งใจเนี่ยครับเราก็เลยปักธง เนี่ยคือ
นี่คือคนไทย
นี่คือสิ่งที่เนี่ยศักดิ์ศรีของคนไทยศักดิ์ศรีของคนในที่นี่ครับ เราทำให้ทุกคนเห็นว่าเราก็ทำได้นะ
ภาพที่เห็นอยู่เบื้องหน้าหากดูผิวเผินคงไม่แตกต่างไปจากงานเลี้ยงรื่นเริงของชุมชนชาวภาคเหนือบนดอยสูงทั่วไป แต่หากวันนี้กลับดูแตกต่าง ด้วยเป็นวันมหามงคลยิ่งในการร่วมจารึกภาพแห่งประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวไทยภูเขาณบ้านดอยช้างตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายที่พวกเขาได้พร้อมใจกันทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่พวกเขาได้น้อมรำลึกอยู่เสมอว่า แผ่นดินนี้ให้ที่อยู่ที่กิน แผ่นดินที่ความรักความอบอุ่นที่เจ้าพ่อหลวงเจ้าแม่หลวงพระราชทานให้แก่ทุกคนที่อาศัยอยู่บนผืนแผ่นดินไทยซึ่งไม่เว้นแม้แต่กลุ่มชนเผ่าชาติพันธุ์ที่เข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารและด้วยพระมหากรุณาธิคุณก็ได้พลิกชีวิตพวกเขาและลูกหลานสามารถลุกขึ้นยืนหยัดบนลำแข้งของตนเองได้
ผมเป็นชาวอาขาเนาะมันเป็นอยู่ Doi Chaang นะครับผมก็ดีใจนะครับได้รูปของพระองค์เนาะพระเจ้าอยู่หัวผมก็เอาไปแขวนไว้ที่บ้านนะครับพวกเรารักในหลวงในหลวง พวกเราชีวิตดีขึ้น
รักในหลวงมากค่ะ เพราะว่า ในหลวงก็รักเราเหมือนเป็นลูกหลาน ค่ะ รักในหลวงมากค่ะ
พวกเรารักในหลวงครับ
จุดเริ่มต้นที่นำความเปลี่ยนแปลงมาสู่วิถีชีวิตของพี่น้องชาวไทยภูเขาแห่งชุมชนบ้าน Doiช้าง ตำบลวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย คือต้นกาแฟพันธุ์อาราบิก้าที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้กับพี่น้องชาวไทยภูเขาบน Doiช้างนำมาปลูกทดแทนฝิ่นเมื่อกว่า 40 ปีก่อน วันนี้ได้กลายเป็นแหล่งปลูกกาแฟชั้นเลิศคืนป่าให้กับแผ่นดิน
皮蛋啊，就面那也我不加上搞错啊，他也毛头拉呢。
คุณพ่อบอกว่าก่อนที่จะปลูกกาแฟเนี่ยที่นี่มันมีแต่ฝิ่นก็คือมีแต่ฝิ่นทุกคนมีคือปลูกฝิ่นอย่างเดียว ถนนหนทางอะไรทุกอย่างมันไม่มีอย่างนี้มีอย่างเดียวคือฝิ่นอย่างเดียว ก็เริ่มจากตอนที่นี่แหละครับจากของคนการพระราชดำริแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กที่เนี่ยลูกหลานที่ไปอยู่ในเมืองเนี่ยก็ไม่ต้องไปกลัวแล้วไม่ต้องอายว่าคือเป็นชาวเขาเป็นอะไรไม่ ต้องอายแล้วเดี๋ยวนี้มีรายได้
这有我不这有么就那么就没得样来就不这有。
ถ้าไม่มีพระองค์ท่านป่านนี้ลูกหลานไม่รู้จะไปอยู่ยังไงสมัยโน้นนะฮะเวลาจะเดินทางจะไปไหนก็แล้วแต่ใช่ไหมพวกเราไม่มีสัญชาติแล้วก็มันมีเหรียญสำหรับคือชาวเขาอ่ะเขามีปุ๊บเนี่ยเอานั่นแหละเป็นสิ่งที่ ทำให้คือ พี่พวกเราเนี่ยเดินทางได้สะดวกพระองค์ท่านก็ อยากจะให้เนี่ยอยากจะให้ชาวเขาเนี่ยเลิกปลูกฝิ่น
และที่เห็นอยู่นี้คือดอยช้าง Academy of Coffee หรือศูนย์เรียนรู้เรื่องของกาแฟ ซึ่งนอกจากจะเป็นบทตอกย้ำความยั่งยืนและมั่นคงของเส้นทางชีวิตใหม่ของผู้คนที่นี่แล้ว ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้ยังเป็นต้นแบบของการปลูกกาแฟตามแนวพระราชดำริเกษตรธรรมชาติ เกื้อกูลระหว่างคน ป่า สัตว์ป่า เกิดผลผลิตกาแฟจากมูลของชะมดป่า สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนที่นี่ ไปจนถึงการแปรรูปผลิตภัณฑ์ในรูปของเกษตรอุตสาหกรรม เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับกาแฟอาราบิก้า ภายใต้ชื่อ Doi Chaang Product of Thailand ซึ่งล้วนบังเกิดขึ้นด้วย พระบารมีปกเกล้าณดอยช้างโดยแท้
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
นอกจากแผ่นดินนี้จะให้ที่อยู่ที่กินแก่พวกเขาแล้ว พวกเขายังมีเจ้าพ่อหลวง เจ้าแม่หลวง เป็นที่เคารพสักการะบูชา และเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจของทุกคนที่นี่ สวัสดีค่ะ วิถีชีวิตที่ยั่งยืนพร้อมรอยยิ้มที่ชื่นบานของผู้คนบนดอยสูง ได้เป็นเครื่องบ่งชี้ถึงความสำเร็จของแนวพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
การปลูกป่านี้สำคัญอยู่ที่ ปล่อยให้เขาขึ้นได้ อย่าไป ต่อแยต้นไม้ อย่าไป รังแกต้นไม้เพียงแต่ว่าคุ้มครองเขาหน่อย
ตัวอย่างความสำเร็จผลของแนวพระราชดำริปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูกนั้น ปรากฏชัดณชุมชนบ้านดอยช้าง ตำบลวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย ซึ่งในอดีตเป็นป่าเสื่อมโทรมจากการทำไร่เลื่อนลอย ปลูกฝิ่นไว้ขาย วันนี้สามารถฟื้นคืนเป็นป่าเศรษฐกิจ ด้วยการปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้า เพื่อเศรษฐกิจทดแทนการปลูกฝิ่นตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมกันนั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังโปรดให้นักวิชาการร่วมพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์กาแฟอาราบิก้า มุ่งเน้นการขยายผลถ่ายทอด และส่งเสริมให้ชาวไทยภูเขาได้ทำเกษตรกรรมแผนใหม่ ลดการทำลายป่าและต้นน้ำ ทำให้คนและสิ่งแวดล้อมสามารถอยู่ร่วมกันด้วยการน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กับชุมชน สร้างรายได้ที่มั่นคง จนสามารถยุติการปลูกฝิ่นในชุมชนดอยช้างได้หมดสิ้นไป
ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรที่สูงเชียงรายหลังจากตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปี 2528 เพื่อที่จะหาพืชเข้ามาปลูกเพื่อทดแทนพืชเสพติด เช่นฝิ่นที่มีอยู่ในพื้นที่หมู่บ้านดอยช้างตำบลวาวี พืชส่วนหนึ่งที่นำมาก็คือกาแฟอาราบิก้า ซึ่งเป็นพืชหนึ่งที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานพันธุ์พืชนี้ให้กับทางราษฎรชาวเขา และอีกส่วนหนึ่งพระองค์ท่านได้ปลูกกาแฟไว้ที่ศูนย์วิจัยเกษตรหลวงขุนวางที่จังหวัดเชียงใหม่ พืชที่นำมาให้เกษตรกรในพื้นที่คือกาแฟอาราบิก้า จนถึงปัจจุบันนี้เกษตรกรในพื้นที่หมู่บ้านดอยช้าง ได้ปลูกกาแฟเป็นจำนวนมากทำให้มีรายได้เพิ่มพูนขึ้นมา ลดปัญหาในเรื่องของการทำลายป่าไม้ ลดปัญหาในเรื่องของการทำลายสภาพแวดล้อมในพื้นที่ ถือว่าปัญหาในเรื่องของการตัดไม้ทำลายป่า ณ ปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีให้เห็นในพื้นที่ เนื่องจากว่าต้นกาแฟที่ปลูกนี้อยู่ร่วมกับป่าไม้ได้อย่าง พอดีกัน
ตอนที่นำกาแฟมาให้คนดอยช้างปลูก ให้ทดแทนฝิ่นครับ มีรายได้มากกว่าฝิ่น แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงต่อ สิ่งผิดกฎหมาย
咖啡卡要么买，也皮卡嘛么。
นู
咖啡卡了还前面呢，
อ๋อ
也皮卡了还没贴。
ปณชัยพิสัยเลิศ ชาวไทยภูเขาเผ่าอาคา บ้านดอยช้าง ตำบลวาวี อำเภอแม่สวย จังหวัดเชียงราย คือกลุ่มผู้นำกาแฟอาราบิก้าพระราชทานมาปลูกบนดอยช้าง จากรุ่นสู่รุ่น ได้รับการช่วยเหลือส่งเสริมและเรียนรู้ ด้วยความมุ่งมั่น จนสามารถสร้างผลผลิตกาแฟอาราบิก้าที่ขึ้นชื่อติดอันดับโลก สร้างรายได้กลับสู่ชุมชนดอยช้าง และอุตสาหกรรมส่งออกกาแฟของประเทศโดยรวม ที่สำคัญได้เป็นตัวอย่างความสำเร็จในการปลูกกาแฟตามแนวพระราชดำริเกษตรธรรมชาติ การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่เป็นประโยชน์แก่คนในชุมชนดอยช้าง นั่นคือความผูกพันเชื่อมโยงของมนุษย์กับป่าตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ในสมัยหนึ่งเนี่ยพวกเราก็มีส่วนผิดนะครับไม่ใช่ว่าในรุ่งของปู่รุ่งของ คุณพ่ออย่างเงี้ยครับสมัยโน้นนะฮะเราเคยปลูกฝิ่นแต่วันนี้เนี่ยมันเป็นหน้าที่ที่เราต้อง ชดใช้เราต้องทดแทนคุณของแผ่นดินป่าจริงๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องอันนี้นะฮะไม่จำเป็นต้องปลูกเลยอย่างทุกวันนี้นี่อย่างดูดิต้นไม้อันนี้ต้นกาแฟยังมันมีชั้นหนึ่งชั้นสองเนี่ยชั้นสามอันนี้คืออย่างกาแฟนี่มันเป็นชั้นสองนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับแมคคาเดเมียคือมันมีทุกอย่างอยู่ในที่เดียวกันได้เลยฮะในสวนกาแฟเนี่ยมันก็จะมีอยู่มีโบย มี ลิ้นจี่มีแมคคาเดเมียมีเชโยเต้มันก็เหมือนอะไรๆอย่างมันรวมเหมือน ไม่จำเป็นต้องมีแค่พืช เฉพาะกาแฟอย่างเดียวคือถ้าปลูก กาแฟอาราบิก้าเนี่ยมันก็เป็นป่าชนิดหนึ่งดอยช้างเนี่ยจะมีกันไว้แบบสำหรับพื้นที่ที่ ทำเกณฑ์จะมีอยู่ของป่าชุมชนจะมีเขตป่าอนุรักษ์มันก็แบ่งไว้เป็นสัดส่วนนะครับ
ชุมชนบ้านดอยช้างตำบลวาวีอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงรายกว่าพันครัวเรือนที่เห็นอยู่นี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่ได้สะท้อนถึงพระราชดำริในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการอยู่ร่วมกับธรรมชาติเพราะนอกจากจะสร้างรายได้คุณสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับคนในชุมชนแล้วนะคะแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังสามารถพลิกฟื้นดอยเหล่านี้จากถิ่นที่เคยปลูกฝิ่นกลายเป็นถิ่นกาแฟที่สร้างชื่อเสียงให้กับคนไทยทั้งประเทศอีกด้วยล่ะค่ะสวัสดีค่ะ